เป็นไปได้ไหมว่าสิ่งที่คุณวิเคราะห์เมื่อกี้ผิดหมดเลยพ่อลูกจะจูงมือกัน ข้ามแดนกัมพูชา
พอเขาเล่นละครกันเฉยๆเขาไม่ทะเลาะกันจริงๆ
อ้าวก็คุณพูดเองเนี่ยว่าทั้งหมดนี้มันเป็นมันเป็นความร่วมมือมันเป็น
ลูกยังอีกนานอาจารย์พ่อไม่มีเวลามาจูงมือลูกหรอก คดีลูกเนี่ยกว่าจะไปถึงคุกก็อีกนาน
ไม่ ลูกอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์
อืม
ลูกอยู่ไปก็ไม่ได้เป็นนายกแล้วเพราะว่าจะจะโดนเร็วๆนี้วันที่สิบภายในวันที่สิบห้าอย่างที่คุณพูด
อ่าภายในสิบห้าวันหลังจากวันที่สี่
เพราะ เพราะเออเออเพราะฉะนั้นก็ <coughs> ตัดปัญหาเลยพ่อลูก
ยังหรอกอาจารย์เธอยังทนอยู่ได้เอาพ่อไปก่อนเดี๋ยวลูกจะทนอยู่เมืองไทยเองต่อให้ศาลตัดสินว่าเธอต้องหลุดจากตำแหน่งนะต่อให้เธอไม่ไม่ลาออกก่อนนะอาจารย์กว่าคดีปปช จะไปถึงอัยการ เรื่องคดีที่ว่าเป็นกบฏหรือเปล่าเนี่ยนะอาจารย์เป็นภัยต่อของประเทศหรือเปล่าเนี่ย ไปถึงอัยการแล้วอาจารย์อัยการจะสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องนั่นอีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้คดีคุณอุ๊งอิ๊งกว่าจะไปถึงตอนนั้นนะไม่รู้ว่ามันจะไปก่อนอายุขัยทักษิณหรือเปล่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยด้วยความที่เธอ ทนทายาท ผมว่าเธอไม่ลาออกหรอก
คุณคิดว่าเขาด้านขนาดนั้นเหรอ
ผมไม่ได้ใช้คำว่าด้านอาจารย์ผมใช้คำว่าทนทายาท
คุณเนี่ยชอบพูดให้มันคิดเองอ่ะ
ผมมันผมว่ามันเกินคำว่าด้านนะแต่ผมไม่รู้ใช้คำว่าอะไรไง
อ้าวเกิดว่า
<laughs> ผมก็เลยไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรอาจารย์